สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ แล้วก็อยู่ที่สูตรหวยฮานอยนะคะ ก็ทราบผลฮานอยกันแล้วนะคะ ไปไหนเนาะเดี๋ยว ค่ะ เราก็ทราบผลฮานอยกันแล้วนะคะ ฮานอยก็ออกกันที่4 3 7นะคะ ข้างล่าง 61นะคะ4 3 7ข้างล่างออก61นะคะ แอดให้เพื่อนๆในสาย8กับ4นะคะ วิ่ง8ลอง4ก็ ไม่มานะคะ ในสายไม่มานะคะ ไปเข้ากันที่ สาย7นะคะ ก็คือ27 37และ47นะคะ แต่แอดให้เพื่อนๆกันที่38นะคะ มาออกกันที่37นะคะ ก็ ไปเข้าในชุดที่เราไม่ได้แต้มสีนะคะเพื่อนๆ ก็ขออภัยนะคะ ไปเข้าในชุดที่เราไม่ได้แต้มสีนะคะ เข้าในชุด37นะคะ ไปเข้าในชุดนู้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ในวัน เดี๋ยวเราจะมาพูดกันอีกสักนิดนึงนะคะ ในสายรองเราก็ไม่มีนะคะ ในสาย6นะคะ ของเรา จะมีที่62นะคะกับ36และ46แอดให้เพื่อนๆที่46นะคะแต่ออกกันที่61นะคะ ในสายล่างเราก็ ไม่มีที่61นะคะมีที่26นะคะ ก็เฉียดกันไป1แต้มนะคะ แต่เราเข้าในชุดบนนะคะก็คือ37นะคะ เราถูกกันในชุด37บนนะคะ ก็ถูกกันไป1งวดนะคะ นี่เราจะมาดูกันในวันที่19นะคะฮานอย ในวันที่19สิงหา63นะคะ 19 สิงหา 63 กับ ฮานอยนะคะ ในเลขที่เราจะใช้ในคำนวณก็จะมีเลข มองเห็นไหมคะเนี่ย7 บวกกับ 5 นะคะ ในสูตรเราจะมีเลข7บวก5นะคะ7บวก5เท่ากับ12นะคะ นับเพิ่มแต้มนะคะเป็น3เป็น4นะคะ คราวนี้เราก็จะมา4บวกกับ5นะคะ ก็จะได้เป็น9นะคะ9 8 7 6นะคะ คราวนี้เราก็จะมาดูในคู่ชุดกันนะคะ มันจะเป็นในสูตรเหมือนเดิมอีกนะคะ จะเป็นตัวเลข เหมือนกับชุดที่แล้วนะคะ เพราะว่า มันลงท้ายด้วย2นะคะเพื่อนๆมันก็เลยต้องมากลับมาที่สูตรนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะในชุดของนี้กันก่อนนะคะแล้วเราจะมาหากันในเลขวิ่งนะคะ ในชุดของเรานะคะก็จะมีที่29 28 27 26นะคะ คู่ชุดที่3นะคะ39 38 37 36นะคะ คู่ชุดที่4นะคะ49 48 47 46นะคะ เราก็จะมาดูในชุดวิ่งกันนะคะ ในชุดวิ่งนะคะ ที่แอดจะให้เพื่อนๆนะคะ อันนี้จะเป็นตัวออกนะ ในชุดวิ่งนะคะแอดจะให้วิ่งกันที่6 7 8นะคะ มันจะกลับวกมาที่8เหมือนเดิมนะคะ ในสูตรของเรามันจะมีวกกลับมาอยู่ที่นี่อีกเหมือนเดิมนะคะเข้าวกกลับมา8อีกนะคะ มันก็จะกลายเป็น6 7 8นะคะ ในชุดวิ่งของเรานะคะ แอดจะให้เพื่อนๆเน้นกันอยู่ที่สาย เด่นนะคะเราจะเด่นกันที่สาย7นะคะ และรอง6นะคะ นี่ก็จะเป็นในชุดนะคะ ในเลขวิ่งนะคะ อันนี้จะเป็นตัวเด่นนะอยากจะเขียนให้นะคะว่าเด่นนะคะ ตัวเด่นจะเป็นสีเหลืองนะคะตัวรองจะเป็นสีส้มนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราจะมา แต้มสีกันนะคะ ในสาย7นะคะ2 7 3 7 4 7นะคะ ส่วนในสาย6เราจะให้กันที่2 6 3 6 4 6นะคะ นี่ก็จะเป็นในชุดฮานอยนะคะ ของวันที่19นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะกดติดตามช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินในการคำนวณสูตรนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบในสูตรที่แอดคำนวณให้นะคะ นี่ก็เป็นแนวทางนะคะ ก็ เพื่อนๆจะเสี่ยงโชคก็เสี่ยงโชคได้เลยนะคะในเลขที่แอด คำนวณให้นะคะ นี่ก็จะเป็นแนวทางของฮานอยวันที่19นะคะ แอดก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ท่านไม่สามารถ ทางการศึกษาทำให้ท่านไม่สามารถเข้าใช้งานได้ในที่